สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำวันนี้นะครับ วันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมกับผมโค้ชเก๋นะครับ ที่จะมาดูว่าวันนี้ทองคำมีจุดไหนที่เราสามารถรอเข้าเทรดได้บ้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยยังอยู่แถวๆ สองพันหกร้อยสี่สิบ สองพันหกร้อยห้าสิบ อยู่เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่ทันขาดคำนะครับ ยังไม่ทันหมดสัปดาห์เลย ราคาทองคำปรับร่วงลงมาเยอะมากๆประมาณ สี่ถึงห้าพัน จุดเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาสามารถลงมาได้ และถ้าเขาลงมาขณะนี้เรามีจุดไหนที่สามารถรอเข้าเทรดได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่า เพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.
เรามาเริ่มกันที่ Time Frame Day เหมือนเดิมนะครับ ใน Time Frame Day นะครับ สามารถที่จะ อ่า เป็นขาลงลงมานะครับ เพียงแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นเทรนด์ขาลงที่ชัดเจน เนื่องจากเนี่ยทุกคนสังเกตนะครับ ยังคงเดิมภาพเดิมของเขายังคงเป็นขาขึ้นที่ชัดเจนมากกว่านะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมีจุดที่เขาปรับตัวลงมานะครับ จากเมื่อต้นสัปดาห์ที่เราตีไว้นะครับ ของ Day เนี่ยถ้าลงมาได้เนี่ยมีโอกาสลงมาถึงข้างล่างนี่นะ ก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อืม มาถึงปลายสัปดาห์เราได้พูดเลขห้าแล้วนะครับ จากที่เราอยู่เลขหกกันมาเนิ่นนาน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นอีกหนึ่งจุดครับ สามารถ สามารถที่จะมีโอกาสลงมาได้นะครับ มีโอกาสลงมาถึง แต่จะถึงไม่ถึงไหมต้องรอให้กราฟเขาเฉลยนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้เขายังคงติดแนวรับชุดนี้ครับทุกคน แนวรับชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวรับสำคัญนะครับ ประมาณ สองพันหกร้อย แล้วกันนะครับ สำหรับเลขกลมๆของทองคำนะครับ สองพันหกร้อย ที่จะมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในชุดแถวๆนี้มีกรอบโซน demand เล็กๆหรือเปล่าที่เราสามารถเข้าเทรดได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ นี่ใน Time Frame สี่ ชั่วโมงเราจะเห็นได้ชัดเจนเลย เมื่อต้นสัปดาห์เราพูดถึง สองพันหกร้อยสี่สิบ นะครับ อยากให้พาให้ทุกท่านมาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับทองคำนะครับ เห็นไหมก่อนหน้านั้นนะเป็นแนวต้านสำคัญจริงๆที่เมื่อต้นสัปดาห์ผมให้จับตาแนว แนว เอ่อ แนวรับสำคัญนะครับ ขออภัย แนวรับสำคัญ สองหกสี่ศูนย์ ที่ผมให้ทุกท่านลองจับตาดูนะครับว่าถ้ายืนต่อก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทำไฮต่อได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ กราฟได้ออกมาบอกเราว่าไม่สามารถที่จะยืนเหนือแนวรับสำคัญนี้ได้นะครับ ปรับตัวลงมาหาจุดแนวรับ ต่อไปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นแนวรับแถว สองพันหกร้อย รวมถึงแนว สองพันหกร้อย ก็จะมีกรอบโซนสำคัญตรงชุดนี้ครับ ค่อนข้างจะกรอบใหญ่หน่อยนะครับ อยู่ที่ สองพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้เป็นแนวรับใหม่สำหรับวันนี้นะครับผม เป็นแนวรับใหม่สำหรับวันนี้ที่เราเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดได้นะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับทุกท่านนะครับ มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ราคาเนี่ยมาเด้งเกือบๆถึง สองพันหกร้อย ถ้วนๆเนี่ยเขามาติดอยู่แถวๆ สองพันหกร้อยเจ็ด สองพันหกร้อยแปด ประมาณนี้ที่กรอบแถวนี้นะครับ แต่ก็มีอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ทุกท่านได้สังเกตดูนะครับว่าก็ไม่สามารถนะครับขึ้นไปชนะแนวต้านเดิมนะครับ จากแนวรับชุดนี้นะครับ เรามีแนวรับสำคัญ สองพันหกร้อยสี่สิบ ถูกต้องไหม แต่ก็ยังมีแนวรับอีกจุดหนึ่งที่ราคาหลุดลงมานะครับ ประมาณ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี่แหละ ราคาเนี่ยปรับตัวเด้งขึ้นไปจริงครับทุกคน แต่ไม่สามารถที่จะชนะแนวต้านจากรับเป็นต้านชุดนี้ได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาหา สองพันหกร้อยยี่สิบ ถึง อ่า สองพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ได้นะครับทุกคน ทีนี้จุดวันนี้อยากให้พี่ๆทุกท่านนะครับ สังเกตเพิ่มเติมนะครับ ถ้าราคาเนี่ยปรับตัวลงมานะครับ เป็นท่าทางแบบนี้ นี่ ท่าทางแบบนี้นะครับ ตรงชุดนี้สามารถที่จะพิจารณาเข้าเทรดได้หาก สองพันหกร้อย มีสัญญาณของแรงซื้อที่ชัดเจนปรับตัวขึ้นไป ชนะสวิงประมาณภาพนี้ได้นะครับ ก็สามารถที่จะ follow เข้าเทรดได้ เพราะมีโอกาสนะครับ อาจจะไม่ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ อาจจะเทสแถวๆ สองพันหกร้อย แล้วปรับตัวขึ้นต่อได้ หรือถ้าลงมาถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ เก้าสิบห้า อ่ะ ผมขอตีไว้ เก้าสิบห้า ละกันนะครับ เก้าสิบห้า นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือขอบนะ ราคาของขอบกรอบโซนนะครับ ก็มีโอกาสลงมาถึงข้างล่างได้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ จะอยู่ที่กรอบแถวนี้นะครับ กรอบข้างล่างอีก อีก อีกกรอบหนึ่งนะครับ ก็ประกอบร่วมกันได้ คือที่ผมให้ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ต้องบอกว่าระยะ Profit Margin หรือ เอส แอล ของเขาค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่า เพียงแต่ว่าราคาก็สามารถที่จะ Action ที่รับต้าน แล้วก็ Action ที่กรอบขอบข้างบนของโซนได้ครับ จึงเป็นอีกภาพหนึ่งนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดราคาปรับตัวขึ้นไปแล้วไม่ผ่าน สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เนี่ย สามารถมองเป็นพฤติกรรมทองเข้าหาแนวรับหรือเข้าหากรอบโซนข้างล่างได้เช่นเดียวกัน นี่คือจุดแรกนะครับ มุมมองของหน้าเทรด buy นะครับยังคงมีอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ เนื่องจากว่าราคาเนี่ยเริ่มเข้าสู่โซนที่เราสามารถ buy ได้นะครับ ถ้าเข้ามากรอบข้างล่าง ถ้ายังไม่ชัวร์โหยังไม่อยากเล่นเลยลงมาขนาดนี้ เราสามารถรอให้เกิด pattern คิว เอ็ม buy ใน time frame เล็กก็ได้นะครับ ประมาณ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงขึ้นไป สามารถที่จะพิจารณาได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้ใน สี่ ชั่วโมงเริ่มทำสวิงแล้ว เดี๋ยวผมขอพาไปอ่ะเดี๋ยวก่อนผมจะพาไป time frame ที่เล็กลงกว่านี้อีกสักหนึ่ง time frame เนี่ย ก็จะมีอีกภาพหนึ่งนะ ถ้าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปและสามารถชนะ สองพันหกร้อยยี่สิบ หรือชนะ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ได้นะครับ จะมีชุดสามารถที่จะ sell ถัดไปได้อยู่ที่กรอบ สองพันหกร้อยสี่สิบ ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีในเรื่องของพฤติกรรมทองนะครับ ที่จะช่วย confirm เราในชุด supply ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ แล้วก็จากรับสำคัญนะครับ ก็จะกลายเป็นแนวต้านสำคัญต่อนั่นเองนะครับ ผมขอให้ราคากรอบข้างบนไว้ก็แล้วกันนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบ ถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ นะ ในชุดกรอบข้างบนนี้นะครับ ก็สามารถพิจารณาเทรดได้ นี่คือภาพชุดที่สอง ถ้าขึ้นไปนะครับ หรือถ้าไม่ได้เกิดพฤติกรรมทองแล้วนะครับ ก็สามารถพิจารณานะครับ confirm sell ใน time frame ย่อยได้เหมือนเดิม ก็จะเป็น คิว เอ็ม Sell ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็น Classic Divergence หรือจะเป็น Price Action ก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ติดตามชุดข้อมูลในเรื่องของ Confirming ของเราทางหน้าไลฟ์หน้าเพจก็ตาม หรือว่าคลังความรู้ของทาง Bravo Trade Academy ก็ตามนะครับ ก็จะมีชุด confirm ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยให้พี่ๆได้เข้าไปเรียนรู้กันนะ เพื่อที่จะมาทำกำไรบนตลาดทองคำได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้จุดที่อยากให้สังเกตนะครับ ถ้าทะลุแล้วขึ้นไปยืนได้นะครับ ปิดเป็นแท่งเขียวสวยๆนะครับ ยืนเหนือ สองพัน อ่า หกร้อยยี่สิบ ได้ประมาณนี้แหละ เราก็อาจจะ follow buy ได้นะ สั้นๆ ขึ้นไปหา sell ข้างบนได้เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นภาพนี้นะครับ ในช่วงบ่ายลองจับตาดู แต่ถ้าไม่มีแรงซื้อขึ้นไปเลยนะฮะ ยังคงมองเป็นภาพข้างล่างแหละนะครับ อาจจะได้พฤติกรรมทองนะครับ ให้เรา follow buy ขึ้นไป ให้เราได้ buy ขึ้นไปในจุดกรอบ demand ข้างล่างนี้ก็เป็นได้นะครับ ขอพาไปดู หนึ่ง ชั่วโมงกันอีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ว่ามีจุดไหนที่น่าสนใจบ้าง อ่า หนึ่ง ชั่วโมงตอนนี้อาจจะเริ่มมีเรื่องของพฤติกรรมทองเราอะเข้ามาละนะครับ สองพันหกร้อย น่าสนใจนะ สองพันหกร้อย นะครับทุกท่านนะครับ จับตาดูดีๆนะครับ สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ประมาณนี้ ถ้าราคาขึ้นมาแล้ว เอ้ย เกิดการปิดยืนเหนือนะ อาจจะลูดไส้ลงมาหาโซนข้างล่างเราเลยก็ได้ แล้วปิดยืนเหนือ สองพันหกร้อย ได้เนี่ย อยากจะให้ทุกคนลอง อ่า มีมุมมองตามนะ อาจจะได้บายกันขึ้นไปต่อได้ก็ได้นะครับ ในจุดนี้นะครับ นี่คือภาพโดยประมาณนะครับ ที่เราสามารถพิจารณาเห็นได้ ตรงนี้บายได้ไหม ผมมองว่ามันก็ยัง ก้ำกึ่งนะ คือราคาตอนนี้ มันทำ high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับทุกคนก็อยากให้เขาเนี่ยเบรกขึ้นไปก่อนสักหน่อย แล้ว follow buy ขึ้นไปเป็นภาพนี้ต่อก็ได้นะครับ เป็นภาพนี้ต่อก็ได้ เออ มีหลายภาพนะครับวันนี้รอก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่ชัดเจน หรือจะรอเป็นตลาดค่ำก็ได้นะครับผมที่จะเล่นตลาดค่ำที่เราพูดถึงก็ตลาดอเมริกาครับ วันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างจะมีข่าวค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนี่ยเราก็รอให้สักประมาณ ห้าถึงหก โมงเนี่ยเย็น ห้าถึงหกโมงเย็นของเรามารออัปเดตกราฟกันดูว่าเฮ้ยไปในทิศทางไหนแล้วนะนะครับ แล้วเราค่อยพิจารณาเข้าเทรดต่อก็ได้นะครับ ตรงจุดนี้ก็แผนเทรดวันนี้มีประมาณนี้นะครับ ทุกคนมุมมองในการเข้าเทรดของเรา ทองคำก็จะเป็นค่อนข้างที่กรอบกว้างๆนะ ถ้ารอ buy เนี่ยผมยังคงมองว่า สองพันหกร้อย ถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบ สามารถพิจารณาเทรด buy ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือ นะครับจะรอ sell เนี่ยผมมองว่าตรงกรอบสั้นๆอ่ะ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เนี่ยก็สามารถมองได้นะ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะครับ สามารถมองได้ แล้วก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็แนวต้านถัดไป สองพันหกร้อยห้าสิบ สองพันหกร้อยสี่สิบ เนี่ยสามารถมองได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะ วันนี้มีมุมมองประมาณนี้แหละสำหรับจุดที่เราสามารถรอเข้าเทรดนะครับ แล้วก็ทำกำไรให้กับตลาดทองคำ ซี เอฟ ดี ของเราได้นะครับ ทุกคนนะครับที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกคนก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวความรู้และประสบการณ์ในการวางแผนเทรดจากการดูการวางแผนเทรดต่างๆเนี่ยและทำกำไรเข้าเทรดมาได้ค่อนข้างจะเยอะแล้วจริงไหม และถ้าใครเนี่ย เริ่มมีกำไรในตลาดการเทรดแบบ Day Trade แบบนี้นะครับ และไม่รู้จะเอากำไรของเราเนี่ยไปสร้างวางแผนเทรดได้ที่ไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ วางแผน ลงทุนเพิ่มเติมได้นะ จากการที่สามารถที่จะนำเงินลงทุนของเราเนี่ยไปลงทุนต่อยอดนะครับ สร้าง Passive Income ให้กับเราเนี่ยในช่วง ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้าได้ ทุกคนว่าถ้า แบบนี้ดีนะฮะ ผมอยากจะแนะนำให้นะครับว่าเรามีโปรเจกต์หรือโครงการใหญ่หรือสัมมนาใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าเนี่ยครับ สัมมนา ไนน์วันวัน หรือ Where Your Money Works นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเก็บเกี่ยวความรู้นะครับ การลงทุนของอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะ ถ้าเรามีชุดความรู้ในด้านการลงทุนเพิ่มเติม เราสามารถที่จะทำกำไรนะครับ จากกำไรที่เรา Day Trade ทุกวัน Active ทุกวันเนี่ย เปลี่ยนไปเป็น Passive Income แล้วสามารถทำให้เรามีชีวิต ในอนาคตนะครับ วางแผนการเงินที่ดีนะครับ แล้วก็สร้างชีวิตในอนาคตได้อย่างมั่งคั่งและมั่นคง อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ไปเจอเจอกันได้กับงานนี้นะครับ วันที่ เก้า เดือน สิบเอ็ด นะครับ บอกเลยว่างานนี้ฟรี ฟรี ฟรีเท่านั้น ความรู้ที่จะติดตัวพี่ๆทุกคนฟรีนะครับ ความมั่งคั่งที่จะทำให้พี่ๆเติบโตทางด้านการเงินในอนาคตก็ฟรีเช่นเดียวกันนะครับ สนใจติดต่อทักแอดมินมาได้เลยนะครับ และก็สำหรับวันนี้นะครับ วางแผนเทรดของผมลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
คุณกำลังแลกเวลาชีวิตที่มีค่าเพื่อหาเงินอยู่หรือเปล่า เงินของคุณทำอะไร ในขณะที่ทุกวินาทีคุณทำงานหนักเพื่อแลกมันมา ปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเวลาให้เงินทำงานแทนคุณจาก Active สู่ Passive สร้างรายได้ที่ไม่มีขีดจำกัด ร่วมค้นหาวิธีการลงทุนแบบใหม่ ที่ทำให้คุณรู้วิธีใช้เงินทำงาน Wealth Talk Show สองพันยี่สิบห้า Where Your Money Works.